สวัสดีครับผมผู้ช่วยเพจเร่งกำไรกบขนะครับวันนี้ผมก็จะมา คำนวณด้วยตาราง339นะครับของท่านนี้นะครับท่านนี้เนี่ยเขาก็ถามมานะครับเขาบอกว่า นะครับเดี๋ยวดูตามภาพเลยนะ เขาบอกว่า มีตารางแล้วคือเขาวางแผนจะ early ตอนอายุ ราชการ25 ปีแต่ว่าใช้ตารางไม่เป็นจะให้ช่วยคำนวณนะครับเบื้องต้นเขาบอกว่าเริ่มรับราชการตอนปี53นะครับตอนนี้14 ปี 3 เดือน ตำแหน่งปัจจุบันนะครับเป็นชำนาญการพิเศษเงินเดือน 34,960 บาทนะครับเงินเดือนขึ้นรอบละ 3.8 ถึง 4 นะครับเปอร์เซ็นต์เงินกบขล่าสุด 919,622 นะครับโอ้โหละเอียดมากแล้วก็ตอนนี้ออมเพิ่ม 27% นะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่หุ้นต่างประเทศ อยากรู้ว่าบำนาญจะได้กี่บาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตารางแล้วก็คำนวณให้มากที่สุดเลยนะครับซึ่งตารางคำนวณของเพจเร่งกำไรนะครับตาราง339เนี่ย มันมีหลายชีตนะครับแต่สำหรับคำถามเนี่ยเราจะใช้อยู่2ชีตนะครับชีตแรกก็จะเป็นชีตเกี่ยวกับ การคำนวณนะครับก็คือ มันจะเป็นชีตวางแผนเกษียณนะครับซึ่งชีตวางแผนเกษียณเนี่ย มันจะมีคลิปให้ดูนะครับแล้วก็ลองทำแบบง่ายๆดูได้นะครับ อันดับแรกนะครับจากโจทย์ที่เขาบอกว่านะครับ เราต้องมาตั้งโจทย์ก่อนนะครับทำให้มันเป็นเฉพาะนะครับเฉพาะคนนะครับเพราะว่าไอ้ที่ตารางให้ไปเนี่ยมันก็เป็นตารางที่ ใช้ หลายคนนะครับไม่ใช่หลายคนที่ทำเป็นแนวทางเอาไว้นะครับ อย่างเคสเนี่ยเขาบอกว่ารับราชการมาแล้ว14 ปีถูกไหมครับ เดี๋ยวตั้งหลักใหม่นะครับผมก็จะตั้งใหม่ละว่า ปีเนี่ยก็จะเป็นปี2567นะครับ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเลขนะ2568นะครับ แล้วตอนนี้เขาอายุราชการ14 ปีนะครับก็จะเป็น14นะครับปีนี้ก็ต้องเป็น15ราวๆนี้นะครับซึ่งเราอาจจะไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ย ให้มันเห็นภาพคร่าวๆนะครับแล้วก็15อายุราชการ15นะครับแล้วเราก็ลากไปเลย เขาบอกว่าอยากจะออกตอนอายุเราตอนอายุ25นะครับก็ประมาณปี78นะครับพวกนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องก็ ลบออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเงินเดือนปัจจุบันนะครับปี67เนี่ยอยู่ที่ 34,960 บาทพิมพ์เข้าไปนะครับ และเงินเพิ่มประมาณ ผมก็ถามต่อนะครับรอบละเท่าไหร่รอบละ 3.8 ถึง 4.0 นะครับเขาบอกว่าต่อ6 เดือน ดังนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ประมาณ 3.9 นะครับและรอบละ 3.9 ก็เฉลี่ยแล้วประมาณปีละ 7.8% นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับว่าตารางเงินเดือน 34,000 เนี่ย บรรทัดถัดมาเนี่ยเราก็ต้องเอาตารางของปี 67 เนี่ยคูณด้วยนะครับ1จุดนะครับก็คือเอาตารางตัวเนี้ยคูณด้วย 1.078 นะครับ เสร็จแล้ว ก็คือพูดง่ายๆคือปี 2567 เนี่ยเงินเดือน 34,960 บาท ปี 68 ก็ขึ้นประมาณ 7.8% นะครับก็จะเป็น 37,000 นะครับแล้วเราก็ปีถัดไปก็ลากสูตรเลยนะครับก็คูณด้วย1จุด บวกด้วย 1.078 นะครับเพื่อคือเงินเดือนเพิ่มปีละ 7.8% ลากไปเรื่อยนะครับจนไปถึงอายุ 25 นะครับ อายุ 25 เนี่ยมันจะไปที่ 79,000 นะครับซึ่งผมเองมองว่าเฮ้ย มันอาจจะเยอะเกินไปหรือมันอาจจะข้ามแท่งไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขออนุญาต ใช้ 60,900 นะครับ 60,940 บาท นะครับในช่วง 24-25 แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเร็วเร็วมากนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับก็เขาบอกตัวเลขมาอย่างนี้ว่าเพิ่มปีละ 3.8 ถึง 4% นะครับผมก็เอามาคูณกันเลยนะครับ เมื่อเราได้ฐานเงินเดือนแล้วนะครับเมื่อเราได้ฐานเงินเดือนแล้ว ทีเนี้ยเราจะคำนวณบำนาญนะครับก็คือ เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับก็คือ5ปีแล้วก็นับตอนอายุ25นะครับอายุราชการ25เนี่ย25 24 23ย้อนกลับไป5ปีนะครับ1 2 3 4 5 5ปีนี้ที่เราต้องมาเฉลี่ยกัน ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้มันเป็นตัวหนังสือสีแดงก่อนนะครับตัวหนังสือสีแดง นะครับ ทีนี้ ผมก็จะหาค่าว่าไอ้5ปีเนี่ยเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้เครื่องหมาย ซัมตรงนี้นะครับเครื่องหมายซัมข้างบนนะครับ แล้วก็ซัมแล้วก็ average นะครับก็คือค่าเฉลี่ยนะครับแล้วเราก็ ลาก5ช่องนี้มานะครับ มันก็จะออกมาเป็น 65,000 หรือถ้าใครจะเอาแบบลูกทุ่งหน่อยนะครับก็คือพิมพ์นะครับพิมพ์สูตรก็มาเลยเท่ากับนะครับ แล้วก็กด5ช่องเนี่ยเอามาบวกกันนะครับบวกกัน บวกกันนะครับบวกกัน5ช่องนะครับ คำตอบทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ใส่วงเล็บด้วยนะครับ ใครเป็นครูคณิตศาสตร์ก็ช่วยดูด้วยนะครับใส่วงเล็บก็คือเอา5ช่องเนี่ยมาบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วย5กด enter นะครับมันก็จะได้ตัวเลขเท่ากัน นะครับเมื่อได้ตัวเลขเท่ากันปุ๊บอันนี้เป็นเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนะครับซึ่งจากโจทย์ข้อเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะ ลาออกตอนอายุ25นะครับดังนั้นบำนาญของเขาเนี่ยก็คือ เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายคูณด้วยเวลาที่ราชการหารด้วย50นะครับเราก็ เอาตัวนี้มานะครับ 65,000 เนี่ยคูณด้วย 25 หารด้วย 50 นะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับพิมพ์เท่ากับนะครับแล้วก็จิ้มไปที่ 65,000 คูณด้วย 25 แล้วก็หารด้วย 50 นะครับเป็นสูตร ก็จะได้บำนาญประมาณ 32,000 นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าผมว่าเงินเดือนขึ้นมาเร็วเกินไปอาจจะอยู่ได้ที่ประมาณ 30,000 นะครับก็ คิดคร่าวๆว่าประมาณ 30,000 นะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์ของเขาแล้วนะ ประเด็นถัดมาก็คือ อันนี้แถมให้นะครับในเมื่อเราใช้ตารางตัวเนี้ย ตารางตัวนี้เขายังบอกนะครับว่า ตารางตัวเนี้ยก็คือคำนวณเวลาราชการที่เหลือถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่าออม 27% นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะใส่ตัวเลขตรงนี้ด้วยนะครับ ออมเพิ่มเนี่ยใส่27เข้าไปนะครับ 27% ซึ่ง 27% เนี่ยมันก็จะมาดูที่เงินเดือนนะครับที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ย ตรงนี้ เอาเงินเดือนตรงเนี้ยมาคูณด้วย27นะครับมันก็จะเป็นเงินออมเพิ่มนะครับเมื่อรวมกับสะสม 3% สมทบ 3% ชดเชย ก็จะออกมาเป็นเงินต่อเดือนแล้วก็คูณด้วย12นะครับ มันก็ออกมาเป็นต่อเดือน12ทีนี้นะครับ อันนี้เราก็ จะมาคำนวณนะครับตรงนี้ที่เขียนว่ายอดสิ้นปี63อันนี้มันเป็นตารางที่ทำตั้งแต่ปี63นะครับจริงๆเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นยอดเมื่อสิ้นปี นะครับเฉยๆก็ได้นะครับเพื่อคือเงินปัจจุบันมีเท่าไหร่นะครับก็ใส่ยอดเงินนั้นไป เขาใส่มาเป็น919นะครับ 909,000ผมก็ใส่ 909,000และทุกช่องมันก็จะปรับให้นะครับเมื่อมันปรับให้แล้วเนี่ย ตารางตัวเนี้ยมันก็จะบอกเราว่านะครับเลยดีนะครับ ถ้าสมมุติว่า ข้าราชการท่านนี้นะครับเงินเดือนปี67เนี่ย 34,000 และก็เติบโตประมาณ 7.8% ไปจนถึงปี78 77 78นะครับก็จะไปตามที่ 69,000 และออม 27% นะครับในแต่ละปีเนี่ยเขาจะส่งเงินเข้ากบขเนี่ยแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทแล้วช่วงท้ายๆเนี่ยก็ 200,000 นะครับเงินปัจจุบันมีอยู่ 900,000 รวมกับที่นำส่งแต่ละปีเนี่ย ถ้าเขาลงทุนนะครับ ตั้งแต่ปัจจุบันไปจนถึงปี78เนี่ย อีกประมาณ10กว่าปีเนี่ยถ้าเขาลงทุนได้ผลตอบแทนที่ 2.5% เขาจะมีเงินอยู่4ล้านนะครับ4ล้าน1แต่ถ้าเกิดเขาลงทุนแล้วได้ผลเฉลี่ยนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 4.5% เนี่ย จะได้เงินประมาณ4ล้าน9นะครับ แต่ถ้าได้ 6% นะครับก็อยู่ที่ประมาณ5ล้าน4หรือถ้าลงทุนได้กำไร 8% เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6ล้าน3นะครับ ผมลองใส่ 10% ดูสิ ถ้า 10% ก็เป็น7ล้านนะครับแต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่ถึงได้ 8% ก็6ล้าน3นะครับ ถามว่าตัวเลขนี้เอามาจากไหนนะครับ ตัวเลขผลตอบแทนเนี่ยผมก็เอามาจาก ตัวนี้นะครับ ตัวเลขผลตอบแทนกบขเนี่ยผมก็เอามาจาก ตารางผลตอบแทนนะครับที่ใส่เข้าไว้ในตาราง339ครับ ซึ่งผลตอบแทนย้อนหลังของแผนหลักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.5 นะครับตราสารหนี้อยู่ที่ประมาณ 2.25 นะครับ และแผนหุ้น 65 หรือสมดุลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 78% นะครับแผนหุ้น 35 อยู่ที่ประมาณ 5.6% อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณเล่นของตัวเองดูนะครับสำหรับ ตารางนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูอีกชีตหนึ่งนะครับ เป็นชีตคำนวณบำนาญนะครับ อันเนี้ย ค่อนข้างที่จะชัวร์กว่านะครับเพราะว่า มันใช้ ไม่ใช่การประมาณการนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะไม่ได้คำนวณเงินกบขจะคำนวณเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับสมมุติว่า บางคนนะครับ ที่ เขาเรียกนะครับเงินเดือนเป็นแท่งอย่างเช่นข้าราชการกลาโหมเนี่ยเงินเดือนเป็นแท่งเนี่ยสมมุติว่าอีก 4-5 ปีจะเกษียณเนี่ยเราก็สามารถดูได้เลยว่าเฮ้ย เราจะออกนะอีก5ปีข้างหน้าเนี่ยปัจจุบันเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็วัดไปนะครับเมษาครึ่งขั้นตุลาครึ่งขั้นเนี่ย แล้วเราก็เอามากรอกนะครับ กรอกอยู่5ปีนะครับแล้วเราก็จะรู้แล้วว่า เงิน5ปีเนี่ยเฉลี่ยเราเป็นเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าจากคำถามเมื่อสักครู่นะครับเงินเดือนของข้าราชการที่เขาถามมาเนี่ย สมมุติว่าเป็นไปตามนี้เลยนะครับ ไปตันที่ประมาณ 69,000 เฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 63,000 นะครับตัวเลขนี้ 63,000 อายุราชการเขาที่จะ early ก็คือตอน 25 นะครับ ก็วันทวีคูณ0นะครับมันก็จะกลายเป็น เวลาราชการ 25 ปีแล้วมันก็จะคำนวณให้ว่าถ้าไม่เป็นกบขเนี่ยก็คือใช้เงินเดือนสุดท้าย จะมีบำนาญอยู่ 35,000 แต่การเป็นสมาชิกกบขเนี่ยใช้เฉลี่ย 60 เดือนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 31,000 นะครับตรงนี้ก็จะคำนวณให้ละเอียดออกไปอีกนะครับหรือถ้าเกิดข้าราชการท่านนี้นะครับไม่ได้ไปตันที่ 7-8 หมื่นตันอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับท่านก็อาจจะ ใช้ตารางแบบนี้ก็ได้นะครับตารางข้างบนข้างล่างมันเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผมเอามาใส่ให้ดูว่าถ้ามันตันเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลอง คำนวณดูได้นะครับ ก็สำหรับ เคสนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมขอดูนิดนึง คำถามนะครับที่เขาถามก็คือ เขาถามแค่ว่าเงินบำนาญเนี่ย จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ตอบแล้วนะครับประมาณ 30,000 นะครับ แล้วก็ส่วนว่าให้เงินกบข จะได้เท่าไหร่นั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสามารถออมเพิ่ม 27% ไปจนถึงเกษียณได้หรือเปล่าและผลตอบแทนนะครับสามารถทำได้ตามที่คาดหวังหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คำนวณออกมาให้คร่าวๆแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ กันดูได้นะครับ นะทีนี้ก็อยากจะบอกนิดหนึ่งนะครับสุดท้ายละ สุดท้ายก่อนจากกันก็อยากจะบอกนะครับว่าการคำนวณและการวางแผนเนี่ยเพื่อให้เรา เห็นภาพนะครับว่าอนาคต เราจะมีเงินเท่าไหร่นะครับมีบำนาญเท่าไหร่มีเงินกบข.เท่าไหร่จะได้วางแผนถูกว่าเอ้ย จะโปะบ้านจะซื้อรถจะซ่อมบ้านจะปรับปรุงและหลังจากนั้นจะเหลือบำนาญจะใช้อะไรยังไงนะครับถ้าจะไม่มีความจำเป็นเงินกบข.ก็ออมต่อนะครับหรือถ้ามีความจำเป็นอาจจะทยอยรับก็วางแผนกันได้นะครับนี้ทางนั้นก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตารางการคำนวณ ก็ติดต่อที่เพจเร่งกำไรนะครับหรือท่านใดอยากได้ ความรู้นะครับก็มี อยู่ในเว็บ Skilllen นะครับมีหลายคอร์สให้เลือกนะครับก็หวังว่าทุกคลิปทุกความรู้จะมีประโยชน์เพื่อที่จะให้ทุกคนได้มีความมั่นคงทางการเงินนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ